ปิดก็ได้อีกคำ มันแน่นพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้
เจ็บบ่เวลาบายสิ
รู้สึกเจ็บอยู่ โดย
แต่ก็พยายามอย่าจับมันเนาะ มันถูกมือ
โดย
มันเป็นหยังซะคือว่าซ้ำๆตอนให้เบิ่งนะ
อันนี้บ่เพิ่นแทงเบิ่ง
โอ้
โดย
หมอเพิ่นแทงบ่ที่ว่ามันเป็นรอยช้ำน่ะ
โดย โดย เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้โดย
โอ้เพิ่นดูดเอาแล้วเพิ่นไปกวดแบบนี้บ่
โดย เพิ่นก็อยากรู้ว่ามันเป็นแล้วแต่แรกโดย
อ๋อ เพิ่นว่ามันอักเสบ แต่เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นมะเร็งบ่
โดยติดเชื้อ โดย แต่ว่าเป็นปีแล้วก็มิหาย ผู้ข้าก็เลยย้าน
เราบ่ได้กินหืดกินยาเนาะล่ะเนาะ
ลุกลามไปแนวอื่นโดย
นั่งดีๆลูก
โดย
นั่งดีๆล่ะ แต่ว่าตอนเพิ่นกวดน่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่ามีมะเร็ง มีแต่ว่ามันติดเชื้อ
โดย โดย ผู้ข้าก็ย้านมันลุกลามอยู่แต่ก็เราก็อยู่ไปโดย
ย้านมันเปื่อยย้านมันหยังแหล้วเนาะนางเนาะ ถ้าได้เงินก็ยังว่าสิไปกวดเบิ่งเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยแพมเพิร์สเนาะ มาให้อีหล่าให้บักหล่าแล้วเจ้าใช้อยู่บ่ลูก
โดย โดย
ใส่ให้น้องเพิ่นนี่ก็คือปองแป้ง นมนี่แหละพี่น้องเอ้ยแฟบไว้เพิ่นใช้เฮาก็ได้
โดย
มาจักสิซื้อหยังแหน่ลงหน้าลงหลังผู้ค้าก็ได้
โดย
มาฮอดน้องเพิ่นเฮาก็เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยก็ลูกเด้อ
โดย
น่ะแม่เงินแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ยสบุญสิมอบให้น้องเพิ่นอะล่ะอ่ะขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อทางอยู่ทางต่างประเทศเพิ่น
โดย
โดย
ขอมกขอบใจเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะสาวบุญก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อโดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวบุญมามื้อนี้ก็มาทางบ้านพีนเนาะสาวบุญก็ได้เห็นทางเคสเบาตูนเพิ่นหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเห็นทางน้องเพิ่นก็ชื่อดำพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีลูกน้อยแล้วก็มีที่ว่านมของน้องเป็นหยังแข็งกระดันเพิ่นเว้านะว่าอาจจะเป็นโรคมะเร็งบ่จังใดเนาะก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากให้มาถามน้องว่าทางน้องเพิ่นเคยไปหาหมอบ่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อมื้อนี้ก็เป็นเทื่อแรกเนาะกับผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ให้สบุญผู้ใหญ่ทางอเมริกาเนาะแล้วก็ให้ซื้อนมเพื่อมาว่าให้น้องๆเพิ่นนี่เอาให้ลูกเพิ่นกินแบบว่าซอยกันนำหั้นนะพี่น้องเอ้ยซื้อนมแล้วก็ซื้อแป้งแล้วก็ซื้อเต้านมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อแป้งแน่เนาะแล้วก็ซื้อครีมอาบน้ำให้น้องๆหั้นแหละและแฟบแน่สบุญซื้อมามื้อนี้หาก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นว่ามาฝากน้องเพิ่นนี่แหละอีตนน้องเพิ่นว่าซั่นทางผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำให้สาวบุญมาเนาะแล้วก็ให้ถามเรื่องที่ว่าน้องเคยไปหาหมดหาหมอบ่เห็นผู้ใดพี่น้องเดี๋ยวเฮาอยากรู้รายละเอียดก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปถามเบิ่งทางน้องเพิ่นไปเบิ่งไปชมนำกันไปฟังนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเรื่องราวของน้องเพิ่นเป็นจังใดมามื้อนี้ก็ ลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมมัน ไม้กันสั่นฟ้าวโพด ต้องเอามือจับเอาพี่น้องกะสิสั่นๆในเด้อจักเล็กจักหน่อยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้มานี่ก็ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมน้ำกันน้องเอ้ยมาฮอดแล้วเดี๋ยวสิพาไปถามเรื่องราวในครอบครัวเฮือนซ่านของเพิ่นสบายดีลูกบักล่ะ
สวัสดี
โดยลูกก็ยังบ่ยอมปลดหน้ากากฮะพี่น้องเอ้ยจักยามใดเนาะผู้แหละสบุญก็ได้ซื้อ อันนี้มาฝากน้องเพิ่นเดี๋ยวสิเข้าไปถามเรื่องราวข่าวๆเพิ่นก่อนมานี่ก็ลืมไม้กันสั้นพี่น้องเอ้ยสบุญซาดแบดไว้ ลืมต้องขอโทษขออภัยเด้อหากะย่างจับเข้าไปพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้พ่อเฮือนซานของเพิ่นเนาะ เฮือนเพิ่นเดินเพิ่นก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ย จังได้เด้อ อ่ะเฮาก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ครอบครัวครอบอันนี้เพิ่น อ่ะสบายดีลูกๆโดยอ่ะเดี๋ยวมาหาทางพ่อตู้กันเด้อ อ่ะสบายดี
สบายดี
โดยโอ้พ่อกับแม่บ่นี่
โดย
เบิ่งเด้อ เป็นจังใดเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
เจ็บเป็นนั่นแหละ
เอาแม่เป็นหยัง
แม่นั่นเจ็บแขนเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่แหละแต่โดนพ่อแฮงเต็กตะกี้พู้น
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โดยอายุจักปีแล้วขออนุญาตถามได้แม่
60 ปลาย
60ปลายพอได้ซะ
คือกัน
คือกันโดยเอาไม้ยับเข้าไปจักหน่อยเด้อไปปะไว้หมอนเจ้าหั่นก็ได้ อ่ะโดยอาปงไว้หั่นก็ได้โดย โอ้ใส่น้องเพิ่นเด้ลูกสาวบ่ชื่อสาวดำนะ
ลูกสาว
โอ้อยู่กับเจ้า
โดย
โอ้เพิ่นเจ็บเส้นเจ็บเอ็น
โดย
โอ้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็กำลังสิมาเอายามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สั้นๆให้แม่คุยกับเพิ่นก่อนเด้อจักหน่อยเฮามาหาใหม่เด้อเดี๋ยวเข้าไปหาทางลูกสาวก่อนเด้อพ่อเด้อ
โดย
โดยสบายดีเด้อก่อนเด้อจักหน่อยมาใหม่
สบายดี
โดยโอ้
นอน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 
มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
พ่อกับแม่เพิ่นโอ้ มาสบายดีล่ะ
โดยสบายด
โดี ยโอ้นอนแล้วพุ่นน่ะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง โทษกันขออนุญาตขึ้นไปส่องเบิ่งกัน
โดย
ลืมไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย จักเดือนแน่ละนี่
ได้24มื้อมื้อนี้
ได้ 24มื้อนี้
โดย
โอ้ผู้ชายบ่ลูก
โดย
พี่อีหล่ะมานั่งใกล้แม่เจ้าพี่ลูกลูกสาวบ่นี่
โดย
อายุจักปีฮะ
4 ปี
เจ้าได้สละ
23
23 ปี
โดย
อันนี้นะคะก็ได้24มื้อ
โดย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เพิ่นนอนคือใส่เสื้อหนาให้ลูกแท้ล่ะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นหนาวย้านเพิ่นหนาวก็เลยใส่ไปมันเย็น
โถ่ทรงสิฮู้แท้อันนี้
โดย
โอ้เพิ่นนอนหันใจแวบๆพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นน่ะเป็นตาซังแท้พี่น้องพู้ โอ้เพิ่นกินนมเจ้าบ่ล่ะ
โดย
กินนมเจ้าโอ้ เอามันก็ ว่าเจ้าเป็นนมอันนั้นเจ้าบ่ได้เจ็บบ่ซะให้ลูกกินล่ะ
กินข้างหนึ่ง
กินข้างหนึ่งข้างนี้เราบ่ได้ให้กินบ่
โดย โดย
โอ้ พระเจ้าให้เพิ่นกินข้าวแล้วบ่นี่
โดยเฮากินแล้ว
เออกินข้าวหมกบ่
กินข้าวหมก โดย
เจ้าหยำให้บ่ล่ะหยำให้แล้วก็หมก
โดย โดย
ไปไสลูกกินน้ำบ่ ไปเจ้ากินน้ำบ่ลูก
กินน้ำแล้วมานั่งดีๆไว้
ไปนั่งนำแม่ก็ได้เด้อลูกเด้อ ลูกชายเพิ่นนอนเลยหั่นน่ะ
โดย
24มื้อนี้บ่ทันพอเดือน
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางอัน นี่ก็สิบ่ถามซักไซ้หลายเนาะเพราะว่าเบิ่งหลายช่องก็เขาเจ้าก็ถามมาเบิดแล้วเนาะ
โดย
มื้อนี้ทาง ซักสิเอิ้นจั่งใดสิเว้าแม่ก็สิเป็นได้เนาะเพราะว่าเฮานี่ก็ อายุ40ปลายเพิ่นก็23ปีแม่นบ่
โดย
ลูกเฮาก็21ปีก็เลื่อนลูกเฮา 2ปีพี่น้องเอ้ย
โดยถือเพิ่นได้มานี่มา โดย
เฮาก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะว่าแวะไปมาเยี่ยมน้องแหน่เด้อว่าซั่น
โดย
เป็นตาลิตนว่าซั่น แล้วเฮาก็สิขอถามเล็กน้อยเนาะว่าทาง
โดย โดย
อัน ขึ้นมาลูกขึ้นมา
อยู่ดีๆนั่งดีๆ
นั่งลงลูกหล่ะนั่งลง
นั่งงาม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยภาพก็สินั่นจักหน่อยลืมไม้กันสั้นพี่น้องเอ้ย
ๆโดย
<laughs> โอ้อันเจ้ากับผัวเจ้าเลิกกันแต่โดนแล้วบ่สะลูก
ได้5 เดือนแล้ว
เลิกได้ 5 เดือนเพิ่นเลิกเพิ่นเจ้าเลิกอันเจ้าอันนั้นเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นเมื่อเอง
5 เดือน 6 เดือน เพิ่นเมือเอง
เพิ่นเมื่อเอง
โดย
เพิ่นเมื่อนี่เพิ่นบอกอยู่บ่
เพิ่นไม่ได้บอกเพิ่นเก็บเครื่องแล้วก็เพิ่นก็เมือเพราะว่าเพิ่นก็ลิ้นตัวนั้นแน่
โอ
โด้ย
ให้กันบ่ลูก
ก็ มีได้เว้ากันอยู่หั้นแต่ว่าก็
ก็ได้เถียงกันเล็กน้อยนี่แหละเนาะ
โดย เพราะว่ามันก็ไปทางที่ไม่ดี
เฮาก็ได้บอกได้เว้าเพิ่น
โดย โดย
โอ้เจ้าก็เลยอยู่กับพ่อกับแม่บัดนี้
โดย
โอ้เจ้ามีพี่น้องกันจักคนล่ะ
มีสอง
มีสองคน
โดยอ้ายผู้หนึ่งน้องผู้หนึ่ง
โอ้เจ้าน่ะเป็นผู้ที่ผู้กลาง
ผู้ที่สองโดย
โอ้อ้ายเจ้าเด้ซะล่ะ
อ้ายผู้ข้าก็เพิ่นซอยไปว่าง พุ่นแหละ
โอ
โดย้เพิ่นก็
ไปบำบัดบ่
แบบ
ลูก
มอบให้เพิ่นเฮาไม่ได้เงิน้บำบัดแบบนั้นโดย
โอ โดยขออนุญาตบัดคำพี่น้องเพิ่นบ่ได้มีครอบครัวบ่ล่ะ
โดย เพิ่นได้ครอบครัวแต่ก็ปะกันแล้ว โดย
แบบเพิ่นเฮ็ดแนวบ่ดี
โดยเพิ่นก็เฮ็ดแนวไม่ดีนั่นแหละ
โอ้ โดย
แบบเฮาก็มีไว้เฮาก็ไม่ได้เงินได้คำแบบนั้น โดย
เจ้าก็เลยอยู่กับพ่อกับแม่
โดย
อันนี้เป็นเฮือนของเจ้าบ่ล่ะ
บ่เฮือนพ่อเฮือนแม่ผู้ข้ายังไม่ได้เฮือนโดย
โอ้เจ้าน่ะอยู่นำพ่อนำแม่พ่อแม่ก็อยู่นำกันนี่
โดย โดย
อันนี้เพิ่นปลูกได้จักปีแล้วอันนี้
ตั้งแต่ผู้ข้าได้อายุปีเดียว
โอ้ 20กว่าปีแล้ว
โดย โดย
โอ้อันนั้นเสาเฮือนไผสละตั้งไว้อันน่ะ
เซาเหินตั้งแต่กี้พู้นแหละ
จัก
ตั้งแต่
เพิ่นปลูกตั้งไว้จักปีแล้วนะ
ปู่ย่าพู้นแหละ โดย
โดยชีวิตของน้องก็
โดย
อาภัพแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็มีพ่อมีแม่อยู่แต่
โดย
ก็ว่า
แม่ก็
มีไร่มีนาอยู่บ่ล่ะ
มีแต่มีหลายโดย
เฮ็ดอยู่บ่ปีนี้
ปีนี้ไม่ได้เอ็ดมันไม่ได้ผู้ขาดผู้ไทยมันยากผู้ดำโดยโดย
โอ้ให้เขาเฮ็ดบ่ ให้เพิ่นเฮ็ดแหละเพิ่นให้ข้าวเราบ่
คันเพิ่นได้เพิ่นก็พอเรากินอยู่โดยแต่ก็ มันก็นั่นน่ะเนาะโดย
โดยคันว่าเราเฮ็ดเองนี่ได้ประมาณจักสอบล่ะ
ได้20ซอบแบ่งออกก็ได้อยู่30แบบ
โดยโดยโดย
โดย
ก็มื้อนี้มีแสงแดดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็วันนี้เราก็สิมาเข้าเรื่องเข้าราวเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย นั่งดีๆ
ก็สิถามทั้งน้องๆน้องเพิ่นที่ว่านมขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บบ่ล่ะ
มันก็แบบคันเราจับแบบนี้นะรู้สึกเจ็บ
มันแข็งแม่นบ่
โดย
มันแข็งเบิดหรือว่าแข็งเพื่องหนึ่ง
มันแข็งเพิ่งหนึ่งแบบแข็งเป็นแป้งเลยนั่นน่ะ
โอ้โดยโดย
โดย
เคยไปกวดอยู่บ่ลูก
ผู้ข้าก็เคยไปกวดอยู่เพิ่นก็ว่าเต้านมอักเสบแบบติดเชื้อแบบนั้นน่ะ
มันเจ้าเคยกวดอยู่หมอลาวเฮานี่บ่ล่ะ
ผู้ข้าแต่กี้ผู้ข้าได้ไปไทยและ
โอ้แต่กี้น่ะไปทำงานบ่ล่ะ
โดย โดยพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นล่ะโดยไปก็รับยืมเงินเพิ่นไปแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ใช้หนี้ใช้สินไปแล้วก็
ตอนเจ้าไปอันเจ้าท่านได้ลูกบ่
ผู้ข้าก็เป็น โดย
ผู้นี้ก็ท่านได้เกิดบ่
ผู้นี้เกิดแล้ว
อ๋อที่เจ้าเป็นน่ะเจ้าท่านได้ผู้บักหลาน้อยนี้
โดย โดยผู้ข้ายังไม่ทันผู้ข้าเป็นได้2 เดือนแล้วถือพาผู้นี้ โดย พอผู้ข้าเป็นแล้วก็ถือพาผู้นี้ได้4 เดือนพ่อกับป้าแบบ เพิ่นไปทางเลยเพิ่นก็ไม่ยอมป้าอันเดียวนะ
บัดนี้อัน ตอนเจ้าถือผ้าได้4 เดือนน่ะผัวปะบัดนี้
โดย
โอ้เจ้าก็เลยอัน
ผู้ข้าก็เป็นแน่ผู้ข้าก็มีหุ่นเยเอ็ด
อยู่ลาวเฮาเจ้าบ่ได้เคยไปกวดบ่ลูก
ผู้ข้าไม่ได้เงินผู้ข้าก็อยู่ไปแบบนี้โดย
โอ้แต่กี้น่ะไปกวดอยู่ไทย
โดยเพราะว่า
กวดอยู่มุกดาหารนี่บ่
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นแนะนำว่าแนวใดแหน่ล่ะ
เพิ่นว่ามันติดเชื้อคันผ่า
เพิ่นบ่ได้ว่าให้เราผ่าตัดบ่
เพิ่นว่าคันผ่าแล้วมันสูง
ฮะ
ค่าใช้จ่ายมันสูง
เพิ่นว่าน่ะบ่เพิ่น
โดยเพิ่นว่าอย่าผ่าแล้วผู้ข้าถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดเพิ่นว่าสูงเด้เป็นแสนผู้ข้าก็เลยอย่าแหละ
อ๋อเจ้า
โดย พอแบบ
ลองไปกวดอยู่ลาวเฮาแหน่เป็นหยังล่ะ แบบ
ผู้ข้าไม่ได้เงินไปผู้ข้าก็เลยอยู่โดย
แบบ ถ้าได้เงินแล้วสิไปกวดเบิ่งคลินิกเฮานี่เนาะ
โดย
แบบว่าหรือว่าอยู่โรงหมอ109เฮานี่ก็ได้โรงหมอเมืองเฮาก็ได้เจ้ามีใบอันนั้นอยู่บ่
โดย ใบสำมะโน
สำมะนอกสำมะโนเฮามีบัตรเขียวบัตรหยังบ่คือเพิ่นเว้านี่แบบไปหาหมอไป
โดย ผู้ข้าไม่ได้เพิ่นได้แต่ใบสำมะโนโดย
โอ้ได้แต่ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມີເງິນນີ້ຢາກໄປກວດຢູ່ເນາະລະເນາະ.
ໂດຍ.
ເວລາເຮົາຈັບເຮົາບາຍນະມັນແຂງຕິ?
ໂດຍ.
ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າເຈັບ ແບບມັນມຶນໆແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຮູ້ສຶກວ່າມັນແບບປວດໆແບບນີ້ ຖ້າເຮົາໄດ້ຈັບແບບນີ້ ຂໍໂທດເດີ.
ຖ້າວ່າໄດ້ເງິນນີ້ລອງໄປກວດເບິ່ງວ່າ ຖ້າວ່າເພິ່ນໃຫ້ຜ່າຕັດນີ້ ຄັນສົມມຸດວ່າໄດ້ເງິນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະນ້ອງເພິ່ນກໍຢາກໄປກວດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລອງໄປກວດເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເພິ່ນໃຫ້ຜ່າຕັດບໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົງສານນ້ອງ ຢາກໃຫ້ນ້ອງໄປກວດເບິ່ງຈັ່ງໃດກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສົງສານທາງນ້ອງເພິ່ນ ລູກກໍຍັງນ້ອຍ ພໍ່ແມ່ກໍທຸກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຢູ່ ມີທີ່ມີທາງຢູ່ ແຕ່ກໍພໍໄດ້ປຸກເຮືອນປຸກຊານແດ່ ໄຮ່ນາກໍມີພໍໄດ້ເຮັດກິນ ແຕ່ກໍບໍ່ມີຜູ້ເຮັດເນາະລະ. ຄັນເຮັດໄດ້ກໍປະມານ 20-30 ສອບເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ພໍ່ກໍເຖົ້າ ແມ່ກໍເຖົ້າແລ້ວ ຜູ້ຂ້າກໍເລີຍແບບ ບັດນີ້ກໍເໝືອນເຮົາກໍຂາດເສົາຫຼັກໄປລະ. ໂດຍ ຜູ້ຂ້າກໍເປັນແບບນີ້ກໍ
ຈັກໃຜຊິເບິ່ງໃຜເນາະລະ.
ໂດຍ.
ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ຄ່ອຍແຂງແຮງເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ເຈົ້າກໍເຈັບເສັ້ນເຈັບເອັນ.
ໂດຍ.
ພໍແຖມແຮງມາໄດ້ລູກນ້ອຍອີກ.
ໂດຍ.
ອີຫຼ້າ ອັນນີ້ໂຮງຮຽນນະບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ເງິນໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າ.
ອໍ ໂດຍ. ຊ່ວງນີ້ແບບຂາດເຂີນແຮງເນາະລະເນາະ.
ໂດຍ. ຍາກຜູ້ໄປສົ່ງອີກ ບໍ່ໄດ້ລົດໄດ້ລາງຄືເພິ່ນ. ໂດຍ. ເພິ່ນຍາກລູກນ້ອຍແນວນີ້ອີກ ຈັກອີໄປແນວໃດ. ໂດຍ.
ພຸ້ນນະລູກ ນະລູກຫຼ້າ ໂອ້ຍ ຜູ້ເພິ່ນນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ 24 ມື້ ຫົວບັກໃຫຍ່. ຫຼັງຈາກເພິ່ນເມືອແລ້ວກໍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາເລີຍບໍ່ລະ?
ບໍ່.
ງຽບເລີຍ. ໂດຍ. ຕັ້ງແຕ່ທ້ອງໄດ້ 4 ເດືອນ.
ໂດຍ.
ເທົ່າປານນີ້.
ໂດຍ.
ຖືວ່າບໍ່ທຳມະດາເນາະ ຖິ້ມລູກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າທີ່ມັນກໍຊິໜ້າຕິດຕໍ່ມາແດ່ຈັກນິດຈັກໜ້ອຍ. ຖ້າວ່າມີເງິນນີ້ໄປກວດເບິ່ງໄດ້ ຄັນວ່າໄດ້ເງິນເນາະ ສົມມຸດວ່າໄປກວດແລ້ວກໍຕ້ອງຖາມລາຍລະອຽດເພິ່ນວ່າ
ໂດຍ.
ຜ່າຕັດຜ່າຫຍັງ ວ່າໃຊ້ຈ່າຍເທົ່າ ແຕ່ຢູ່ໄທນີ້ເພິ່ນວ່າແພງຕິລະ?
ໂດຍ.
ຈະໄປກວດຢູ່ໝູ່ອິນເຕີນີ້ບໍ່ລະ?
ຜູ້ຂ້າໄປ ຕອນນັ້ນຜູ້ຂ້າເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນ. ໂດຍ.
ຕອນເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນ ເຮັດວຽກໄດ້ແລ້ວກໍເລີຍໄປກວດເບິ່ງ.
ໂດຍ. ອໍ ພໍແບບຜູ້ຂ້າເປັນກະຄືວ່າແລ້ວເພິ່ນກໍມີເອົາເຮັດງານນັ້ນນະ.
ອໍ ແບບວ່າເຮົາເຈັບເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນທີ່ວ່າເຈົ້າໄປກວດ ມັນຮູ້ສຶກເຈັບບໍ່ລະ?
ເຈັບ ເຈັບແຮງແລ້ວມັນໃຫຍ່.
ໂອ້ ມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ດຽວນີ້ນະມັນບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງ.
ໂດຍ.
ຖ້າເຮົາບາຍໄດ້ຈັ່ງມີຄວາມຮູ້ສຶກ.
ເພິ່ນກິນຢາແກ້ໄຂ້ມາ ແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ເງິນສູ້ ແບບຄ່າໃຊ້ຈ່າຍແພງ ກະໃຫ້ເພິ່ນແກ້ໄຂແບບຢາຜ່ອນໆແບບນັ້ນໄປ.
ໂດຍ.
คันสมมุติว่าได้นมมานี่ ให้เจ้าส่งให้ลูกเจ้ากินแบบสลับกันหั้นนะล่ะ
โดย
แบบว่าตอนว่าลูกเจ้ากินเนี่ยแอบให้เพิ่นกินนำแบบนี้
โดย
เนาะ
โดย
นะเพิ่นตื่นแล้วแอบให้กินนำแบบว่ากินนมเจ้าแน่กินนมอันนั้นแน่แบบนี้
โดย โดย
แบบว่าแห้งอยู่บ่น้ำนมเจ้าก็ได้
แฮงอยู่ข้างเดียวข้างแม่
โอ้ข้างนั้นน่ะบ่ได้กินแล้ว
โดย
กินนมข้างเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก็ยังขี้ร้ายกะโตบ่มีนมกินก็ได้ โอ
ผู้ข้าก็ย่ำเก้าย่ำข้าวป้อนเสริม
้ อีหล่าให้ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ลูกเจ้าน้องเจ้าหึข่อยเอาเมื่อไว้นำข่อยเด้อเจ้าแพงบ่น้องนี่ลูกแพงบ่ลูกสาวเพิ่นบ่ล่ะ <laughs> แพงนะพู้นน่ะเป็นตาแพงซ้ำ
พอเพิ่นไว้ นั่งดีๆ
เดี๋ยวมื้อนี้ทางเฮามาก็ไสล่ะเอาอันนั้นมาลูก
ดีๆๆๆๆ
เฮามามื้อนี้ก็เบิ่งเฮาก็ได้ซื้อนี่มาให้อ่ะอีหล่ะขนมลูกอันนี้ทุลูกทุทุทุเอ้ขนมผู้หลานเจ้าอย่าไปนั่งทางนั้นเด้อแม่สิเอาอันนี้ออกมาให้แม่เจ้าเบิ่งเบิ่งลูกนะเจ้าไปนั่งทางนั้นเด้อเด้อล้มคุบน้องเด้อลูกเบิ่งเบิ่งมื้อนี้เนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ดูไว้ นั่งนะ ลูกเด้อ โดย
อีหล่าอยู่ทางพุ่นแหละเพิ่นก็อยู่อเมริกาอยู่ต่างประเทศ
โดย โดย
อันนี้เฮาซื้อแพมเพิร์สมาให้
โดย
จักสิใส่เบอร์ อันนี้ใส่ S
โดยขอบใจเด้
มาให้เจ้าโดยเบิ่งสิได้ออกมาเบิ่งอันนี้เป็นนมเนาะเป็นนมจืดเป็นแลคโตเจนเป็นเบอร์1เพิ่นซื้อ 110,000 กีบพี่น้องเอ้ยมาให้น้องเพิ่นส่งให้ลูกเจ้ากินนำเด้อลูกเด้อ
อ โดย โดย
อ่านเจ้าอ่านหนังสือได้อยู่บ่
อ่านหนังสือก็มีพอได้นั่นแหละไม่ได้
ฮะ บ่ได้เลย
โดย
อ้าวบาดนี้เบิ่งใส่เนาะบัดนี้หนังสือพี่เฮาก็เพิ่นมีตามมันออนเบิ่งเบิ่งหาอ่านหนังสือก่อนพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะนั่งเล่นนั่งดู
เดี๋ยวเฮาสิบอกน้องเพิ่นทางอันหลังไมค์เนาะพี่น้องตอนเฮ็ดกินอันนี้ก็แป้งเด้อล่ะ
โดย
แป้งเอามาให้อันเจ้าไว้ทาลูกเจ้า
โดย
นมเนี่ยกระปุกนมนี่ให้เจ้าล้างคักๆให้เจ้าต้มน้ำล้างกันก็ได้เพราะว่ามันเป็นยางอันนั้นอันนี้ก็สบู่มาไว้อาบสระน้ำอาบสุน้ำผู้นั้นอยากใส่น้ำก็ได้
โดย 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 โดย
ก็ได้ซื้อมาให้น้องเพิ่นมีแฟบแน่พี่น้องเอ้ยเนี่ยซื้อมาอันนี้ก็แพมเพิร์สแล้วก็ได้ซื้อมาฝากน้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าให้มาเยี่ยมยามน้องนี่เด้อว่าซั่น
โดย
ก็เลยเบรกก่อนเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยก็คือเว้าอันนี้เนาะเบิ่งกินนมนี่ก็เดี๋ยวเฮาสิบอกทางน้องเพิ่นหลังไมค์
โดย
อันนี้ก็ให้ต้มน้ำอุ่นๆล้างก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
อุ่นล้างเพราะมันเป็นกระปุกนมเฮาก็ซื้อแบบกระทันหันพี่น้องเอ้ยแว่ซื้ออยู่ห้านเบ้าเตียงฟ้าวแว่แล้วก็ฟ้าวมาแล้วก็ลืมฮอดอันขาไม้กันสั่น นี่น้องอันนี้นมเพิ่นแบบว่าให้เจ้ากินแหละแบบซอยกับนมเจ้าหั้นนะแอบให้น้องเพิ่นกินนำเพราะว่า
โดย โดย
อีตนทางอันนี้เจ้าหั้นแหละ
โดย
ทางนมเจ้านะเพราะว่ามันขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งหั้นล่ะขอบ่เปิดก็ได้อีกคำมันแน่นพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้
เจ็บบ่เวลาบายสิ
รู้สึกเจ็บอยู่ โดย
แต่ก็พยายามอย่าจับมันเนาะมันถูกมือมันเป็นหยังซะคือว่าซ้ำๆตอนให้เบิ่งนะ
โดย อันนี้บ่ เพิ่นแทงเบิ่ง
โอ้
โดย
หมอเพิ่นแทงบ่ที่ว่ามันเป็นรอยช้ำน่ะ
โดย โดย เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้โดย
โอ้เพิ่นดูดเอาแล้วเพิ่นไปกวดบัดนี้บ่
โดย เพิ่นก็อยากรู้ว่ามันเป็นแลตะแลกโดย
อ๋อเพิ่นว่ามันอักเสบแต่เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นมะเร็งบ่
โดยติดเชื้อ โดย แต่ว่าเป็นปีแล้วก็มีหาย ผู้ข้าก็เลยย้าน
เฮาบ่ได้กินหืดกินยาเนาะล่ะเนาะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆล่ะแต่ว่าตอนเพิ่นกวดน่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่ามีมะเร็งมีแต่ว่ามันติดเชื้อ
ลุกลามไปแนวอื่นโดย โดย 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 ผู้ข้าก็ย้านมันลุกลามอยู่ แต่ก็เราก็อยู่ไปโดย
ย้านมันเปื่อยย้านมันหยังแหล้วเนาะนางเนาะถ้าได้เงินก็ยังว่าสิไปกวดเบิ่งเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยแพมเพิร์สเนาะมาให้อีหล่าให้บักหล่าแล้วเจ้าใช้อยู่บ่ลูก
โดย โดย
ใส่ให้น้องเพิ่นอันนี้ก็คือปองแป้งนมนี่แหละพี่น้องเอ้ยแฟบไว้เพิ่นใช้เฮาก็ได้
โดย
มาจักสิซื้อหยังแหน่ลงหน้าลงหลังผู้ค้าก็ได้มาฮอดน้องเพิ่นเฮาก็เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยก็อีตนทั้งน้องเพิ่นเห็นเว้าตุ้นแม่นบ่เข้ามาก่อน
โดย โดย โดย
เลยเห็นในคลิปเว้าตุ้นผู้ใหญ่เพิ่นเห็นในคลิปเว้าตุ้น
โดย โดย
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ไปเยี่ยมน้องแหน่เด้อว่าซั่น
เพิ่นก็ได้ชดได้ช่วยแหน่แล้ว ก็ขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่น โดย
โดยๆอะว่าซั่นเฮาก็จักสิถามหยังหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไผๆก็ถามรู้จักเบิดแล้วว่าน้องเพิ่นนี่เป็นจั่งใดเนาะ
โดย
ก็คือตอนนี้ทางน้องเพิ่นคือสำคัญที่สุดก็น้องอยากไปกวดพยาธิแหละแต่ว่าน้องก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสงสารน้องเพิ่นก็อยากยื่นมือเข้ามาช่วยเพิ่นก็ได้ช่วงนี้เพราะว่าน้องเพิ่นก็อีตนจักอันใดสิลูกแน่พี่น้องจักอันใดสุขภาพเจ้าของพ่อแม่ก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะทางพ่อแม่เพิ่นก็ได้
โดย
ย่างเจ็บเส้นเจ็บเอ็นอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยอะเฮาสิไปแล้วเฮาสิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นไว้เก็บไว้เนี่ยมาถึงสิบ่หลายก็เก็บไว้รวบรวมกันไว้เด้อล่ะเด้อเผื่อว่ามีผู้นั้นให้ผู้นี้ให้แล้วก็เฮาเก็บไว้แล้วเผื่อว่าเฮาอยากไปกวดก็ได้เด้อลูกเด้อ
โดย โดย
น่ะเงิน100,000พี่น้องเอ้ยสบุญสิมอบให้น้องเพิ่นเอาล่ะอะขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อทางอยู่ทางต่างประเทศเพิ่น
โดย
โดย
ขอมกขอบใจเด้อ เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ สาธุ ผู้ข้า
โดย
ขอให้เพิ่นบุญค้ำบุญชู เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ
โดยเนาะเฮาทางน้องเพิ่นก็อีตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอาเงินให้มอบให้เพิ่น100,000เนาะกับซื้อเครื่องซื้อของมาให้ก็จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าไว้วางใจเฮาให้มาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ขอให้ทางผู้ใหญ่ใจดีส่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา
โดย โดย โดย
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัวเฮือนซานเพิ่น ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ เพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ก็ให้เพิ่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เด้อ เพิ่นให้มาบัดนี้ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นไปตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุเนาะ โดย อ่ะ จั่งซั้นก็พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวบุญสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งรอบๆ เบิ่งทางเฮือนทางซานเพิ่นสาก่อนบาดนี้ เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็
โดย
มามอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ขอมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย
สาธุ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
โดย อ่ะ จั่งซั้นเฮาก็พู้นแหละพี่น้อง สิพาพี่พาน้องเลาะๆ เบิ่งรอบๆ เฮือนของเพิ่นสาก่อนเนาะ ทางอีหล่าก็มีแต่ตัวเองกะให้กำลังใจตัวเองเด้อล่ะเด้อ สู้ๆ เด้อ โดย เผื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็น โดย ตั้งแต่มีทีมงานยูทูบเนาะ เพิ่นมามอบเงินมอบหยังให้ผู้ละเล็กละน้อย อีหล่าก็เก็บกำไว้เด้อลูกเด้อ โดย เพราะว่าเครื่องใช้ของสอยก็มีเพิ่นซื้อมาให้ เฮาก็ โดย พอได้ใช้ได้สอยเนาะ โดย เจ้าก็เก็บโฮมไว้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์เด้อล่ะเด้อ โดย ลางเทื่อมันโฮมกันมันได้ฮอดล้านแบบนี้ โดย เฮาก็ไปกวดเช็คเบิ่งว่า โดย เพิ่นให้ความแนะนำจั่งใด ไปหาแพทย์ โดย หาหมอ เพิ่นว่าเพิ่นให้ผ่าตัดบ่ หรือว่าจั่งใด แล้วก็เฮาก็จั่งมาเว้าสู่
โดย
ฟังอีกเนาะล่ะเนาะ
โดย
สู้ๆ เด้อล่ะเด้อ
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ โดย หาแกะกินอีหล่ะขนม อ่ะ จั่งซั้นทั้งอัน เฮาก็ ทั้งแม่บุญก็สิลาก่อนบัดนี้ โดย เฮาส่ำแม่ก็ได้ เพราะว่า โดย เฮาก็ส่ำรุ่นลูกหั้นนะ โดย เนาะ โดย ซั้นมื้อหน้าเด้อ สิแวะมาใหม่เด้อนางเด้อ สบายดี อ่ะ สบายดี สบายดีเด้อลูก สบายดี
บุญสู่เพิ่นได้สา
โดย โดยอีหล่า
เพิ่นได้เบิ่งคนไปมื้อหน้าก็สาธุ
โดย โดย อ่ะ ไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้อง เก็บไว้อีหล่า อ่ะ ออกมาแต่ทางนั้นก็หันมาใส่ทางแม่ตู้เพิ่น อ้าว เป็นหยังกินนี่ คือว่านั่งอยู่แม่ตู้
เพิ่นใส่สโลมให้ ของเจ็บมาแต่โดนเติบแล้ว
โอ้ เจ้าเป็นหยังอะนะ
แบบเจ็บเส้นเจ็บเอ็นพาย
โอ้ เลยใส่น้ำเกลือบัดนี้
ใส่น้ำเกลือแด่ แล้วก็นี่เด้ บักขนอนี่
เจ้าล้มบ่แม่
บ่ บ่ได้ล้ม แต่ว่าทุกข์หลายหั้นนะ หาบกระดอนขอนกระเดินมาเลย
หาบกระดอนค้อนกระเดียวว่าซั่นซะ
โดย
โอ้ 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 แพทย์เพิ่นมาใส่น้ำเกลือให้พี่น้องเอ้ย
ซักยา
เท่าใดใส่ถุงหนึ่งนี่
แสนปลาย
โอ้ โอ้ แสนปลายพุ่นน่ะใส่
ทั้งซักทั้งหยังพู้นแหล้วมัน
โดย โดย อ่ะ ให้พักผ่อนซะเด้อแม่เด้อ เฮาบ่รบกวนเด้อ โดย โดย อ่ะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ บุญค้ำนำสู่ให้เซาไวๆ เด้อแม่เด้อ โดย ไว้มื้อหน้าลูกสิแวะมาใหม่เด้อ โดย โดย โอ้ อันนี้เฮือนเพิ่นตั้งมา 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง ก็แต่น้องได้ปีหนึ่ง พาเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่แหละ ก็ดีใจนำน้องเพิ่นแน่ ก็มีทางหลายช่องเข้ามาหา พอได้ว่า อันนั้นเพิ่น โอ้ พี่นะ ทางน้องเพิ่นว่าเสาเฮือนนี่ตั้งไว้หลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ ดีเท่าเพิ่นก็มีห้องน้ำปุ๊ ห้องน้ำเพิ่น เดินเพิ่นนี่ก็มีอยู่ แต่หากบ่มีเงินว่าซั่น จักอันใดเนาะ จักอันใดเบิ่งแยงลูกเบิ่งแยงเต้าเจ้าของก็เป็นแบบนั้นพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก่อนอื่นก็สาวบุญก็สิขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้มานี้ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่น ให้เพิ่นจงอยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ ที่ไว้วางใจสาวบุญก็ได้ ให้เพิ่นยังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นอายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เนาะ ก็ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ตามเก่าตามเคยให้แหน่เด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี